สวัสดีครับ ทีมงาน Remap Unlimited Team ครับ Remap Unlimited Team ครับ ตัวนี้เป็น All New D-Max 2.5 VGS 2.5 VGS นะครับ ตัวนี้ยูโร 3 นะครับ ก็รถลงแม็กลงท่อมานะครับ ท่อเป็นท่อ ยูเลตนะครับสแตนเลสทั้งใบนะครับ มีพักกลางด้วย เสียงอาจจะเงียบหน่อยนะครับ ก็ คันนี้ก็ จูนสเต็ปใช้งานนะครับมาควันไม่เอาควันนะครับ ไม่เอาควันนะครับ รถใช้งานอยากได้ประหยัดน้ำมันวิ่งไกลๆดีๆนะครับ เมื่อกี้ก็ลองไปวิ่งดูแล้วนะครับ บูสก็อยู่ประมาณ20นิดๆนะครับ23 24อะไรประมาณนี้นะฮะก็ไม่มีผลต่อทำให้เทอร์โบมีปัญหานะครับ มา remap กับเรานะครับทีมงาน Unlimited Team ครับ มาดูกันว่าสเต็ป All New D-Max ไม่มีควันเป็นยังไงนะครับ นะครับ เบิ้ลไม่ตัดนะครับ แล้วก็ควันบางๆนะครับ เจ้าของไม่ชอบนะฮะแฟนบอกว่าไอ้ตูดควันดำๆมันไม่ต้องไปทำนะ <laughs> กลับมามีเรื่องแน่ถ้าไปทำมานะครับ เนี่ยครับ วิ่งดีมากนะครับ วิ่งดีมากนะครับคนนี้กดไป180แวบเดียวเลยนะครับ ก็สนใจก็มาได้นะครับ ก็จูนหมดเลยนะครับดันรางคันเร่งยกหัวฉีดนะฮะจูนสเต็ปใช้งานไม่เอาควันได้ครับ Remap Unlimited Team ครับ